พามาดูรถไถเดินตามครับผม ตัวแรกครับ อาร์ ที ร้อย พร้อมกับหาง สยามคูโบต้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท ได้เป็นล้อเหล็กใหม่เลยนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท เครื่อง อาร์ ที ร้อย หางสยามคูโบต้านะครับ ตัวนูนนะครับ ล้อเหล็กใหม่ สามหมื่นหกพัน ครับตัวนี้ ระบบสี่เกียร์พร้อมใช้งานครับ โอเค สามหมื่นหก ตัวต่อมาครับ อาร์ ที ร้อย หางช้างเหล็กนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เครื่อง อาร์ ที ร้อย หางช้างเหล็ก อ่าไปดูตัวต่อไปเลยครับ อี ที เก้าห้า ครับ โครงลิงลม ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ให้เป็นเครื่องเก้าแรงครึ่ง โครงลิงลมนะครับ ก็มีด้วยกันอยู่หลายตัวนะครับสำหรับเครื่อง เก้าห้า นะครับ ลูกค้ามาดูได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้าครับผม มีราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับ ทุกตัวนะครับ สนใจก็ทักมาทางเพจได้เลยนะครับ ร้านสมคิดการค้าครับ อาร์ ที ร้อยครับ หางช้างเหล็ก ตัวนี้ สามหมื่นสี่พัน เหมือนกันครับ ล้อยางนะครับตัวนี้ เครื่องนิ่มๆเลย อ่ามาดูภายในร้านต่อนะครับ ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับผม ตัวนี้ อี ที แปดสิบ ครับ พร้อมกับโครงลุ่งเพชร ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ได้เป็นเครื่องแปดแรงนะครับ โครงลุ่งเพชร ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ เรียงไว้ ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามหมื่นสี่นะครับ อาร์ ที ร้อย หางช้างเหล็กนะครับ ตัวนี้ อี ที เก้าห้า สองหมื่นสี่พันบาทนะครับ ตัวนี้เช่นกันครับ สองหมื่นสี่ครับ อี ที เก้าห้า เฉพาะเครื่องก็หมื่นสี่นะครับ โครงก็หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ แล้วแต่ตัว อ่า อีกตัวครับ สองหมื่นสี่ อันนี้เป็นโครงอยุธยานะครับ กับเครื่องเก้าแรงครึ่ง อันนี้เป็นสิบเอ็ดแรงนะครับ โครงบิ๊กจิ๋ว ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นห้าครับ ได้เป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นห้าครับ อี ที เก้าห้า กับ โครงช้างเหล็กนะครับผม อันนี้ อี ที เก้าห้า กับโครงอยุธยานะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน ครับ อี ที ร้อยสิบ ตัวนี้ก็ ติดมานะครับ มาจอดข้างใน เดี๋ยวไปดูตัวที่ตั้งวางพื้นนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ ครับ ราคา หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ อี ที เก้าห้า หมื่นสี่ครับ อันนี้ก็ อี ที เก้าห้า หมื่นสี่พัน บาท ยันมาร้อยห้าเจ้าพลัง หมื่นสามครับ อี ที เก้าห้า หมื่นสี่ครับ ตัวนี้ก็ อี ที เก้าห้า ครับ หมื่นสี่พัน บาท เช่นกัน เครื่องใหม่เราก็มีนะครับ Golden Bow เรามีตั้งแต่ เก้าแรงครึ่ง ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ ถ้า สิบเอ็ด แรงก็ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สิบสอง แรงก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สิบสี่ แรง สองหมื่นแปดพัน นะครับ รับเองมีส่วนลดทุกตัวนะครับผม อันนี้ สิบห้า แรงอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเครื่องคูโบต้าก็ มีตั้งแต่ สิบเอ็ด แรงไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นสามพัน นะครับ อ่าโครงตานกโครงมุ้ยเล้งบางนานะครับ โครงตานก เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่ง อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ เป็นบางโคลนห่อเรือนะครับ มี น้ำมันเกียร์สายพาน แล้วก็ ของแถมจากโรงงานนะครับ ให้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็น เอ็น ที หนึ่งหก นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ โครงมุยเลงบางนาสามหมื่นแปดครับผม ตัวนี้ย่ำนาเกียร์สองได้นะครับ อยากได้เป็นเครื่องพร้อมหางก็มีนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ Golden Bow ร้อยสิบกับ โครง Golden Bow หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับห้าหมื่นสี่พันบาท รับเองลดได้อีกนะครับเครื่องใหม่นะครับ ส่วนพวก ผานยกล่องนะครับ ยกล่องหรือว่าผาน เข้า ล่องมันนะครับก็มี ราคา ตัวนี้หกพันห้านะครับ อันนี้ไถยกล่องนะครับ อันนี้ไถกบนะครับ สามพันเจ็ด อันนี้หัวหมูแหวกนะครับ สามพันสอง แล้วก็ผานไถเพิ่มเติมธรรมดาก็มีอีกนะครับ อันนี้โดยรวมหลักๆนะครับก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ไปจนถึงสามหมื่นหกพันนะครับ เครื่องมีแปดแรงเก้าแรงครึ่งสิบเอ็ดแรงนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเก้าแรงครึ่งนะครับเป็นส่วนใหญ่ อาร์ ที ก็จะมี อาร์ ที ร้อยนะครับ อาร์ ที ร้อยสิบยังไม่มีนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นโครงนะครับ ตัวละหมื่นเอ็ดนะครับถ้าเป็นช้างเหล็กหมื่นสองนะครับผม อ่า ตัวนี้ขายตามสภาพนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ กับหางสยามคูโบต้านะครับ ตัวนูน ราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ หางสยามคูโบต้านะครับ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับอันนี้ก็คือมาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับ อันนี้ตำหนินะครับมีเชื่อมตรงคันเกียร์ตรงกลางนะครับ อย่างอื่นก็ปกตินะครับ เครื่องก็มาจากบ้านลูกค้าเลยนะครับตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน อันนี้พวกโครงอันนี้ก็ยังไม่ได้เช็คนะครับผม อันนี้ยังไม่ตั้งราคาขายนะครับ รถอีแตนหกล้อเราก็มีนะครับ เครื่องสิบสี่แรงนะครับมีเล่มทะเบียนด้วย ราคาอยู่ที่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ บรรทุกเก้าตันครับผม พวงมาลัย power ครับ เกียร์สโล มีให้นะครับ กระบะสวย พร้อมใช้งานครับบรรทุกเก้าตัน ช่วงล่างเดิมๆนะครับไม่เคยทำสี ตัวนี้เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากครับ แสนเจ็ดหมื่นบาท พวกนี้ก็จะเป็นโครงตามสภาพนะครับ เริ่มต้น สี่พันห้าร้อย นะครับ ไปจนถึง หกพัน นะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องเอาไปเช็คเองนะครับ บางตัวก็ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ลูกค้าต้องมาเลือกเองนะครับผม ราคาเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย นะครับ เฉพาะหัวเอ่อเฉพาะโครงนะครับ ถ้าพวกชุดนี้ก็ อยู่ประมาณไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะครับ พวกตามสภาพนะครับ ไม่เกิน หมื่นห้าพัน มีนะครับ มี อันนี้ก็คือราคาตามสภาพนะครับ ถ้าเช็คพร้อมใช้งานก็ จะเป็นพวกด้านหน้านะครับ ที่ถ่ายให้ดูนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ที่บ้านลูกค้านะครับนำมาเทิร์น เอาตัวที่พร้อมใช้งานนะครับขี้เกียจซ่อมนะครับขี้เกียจหาอะไรนะครับ ก็เอามา turn ได้นะครับ turn ได้ทั้งเครื่อง เก่าเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ล้างรอประกอบนะครับผม ตัวนี้เป็นสิบเอ็ดแรงนะครับ อยู่หมื่นห้านะครับ ตัวนี้รอประกอบเหลือใส่ท่อนะครับ อันนี้ก็โครงนะครับ โครงที่เช็คสภาพก็จะเอามา เช็คระบบเฟืองเกียร์นะครับ แล้วก็ ขัดทำสีนะครับ พวกนี้เลยนะครับทำทุกขั้นตอนนะครับ แยกหางออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องแปดแรงนะครับ ตัวละหมื่นพันนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท แปดแรง อันนี้รอเอาไปไฟข้างหน้านะครับ พวกนี้ซ่อมเสร็จก็จะเอามาล้างนะครับ แล้วก็รอประกอบนะครับผม ล้างให้ทุกซอกทุกมุมนะครับ ก่อนที่จะประกอบให้ลูกค้านะครับ สำหรับรถไถมือสองนะครับ รถไถเดินตามมือสองก็มีประมาณนี้ครับผม ลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนอยู่ก็ โทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรืออีกเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ร้านสมคิดการค้า ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม อยู่ติดถนนขอนแก่นโพนทองนะครับ หรือพิมพ์ จี พี เอส พิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะครับ มาเลือกดูสินค้าได้เลยครับ สำหรับการ รีวิววันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ